ในบทเรียนที่แล้ว เราก็ได้เห็นประโยชน์ของ dimensionality reduction หรือการลดจำนวนมิติของข้อมูล สำหรับวันนี้เราจะมาลองดู ตัวอย่างการทำ dimensionality reduction ที่ง่ายๆ สมมติว่าเรามีข้อมูล2คลาส คลาสสีน้ำเงิน แล้วก็คลาสสีแดง โดยที่แต่ละคลาสเนี่ยตอนนี้เรามีแค่ 4 sample sample 1ถึง4เป็นคลาสสีน้ำเงิน sample 5ถึง8เป็นคลาสสีแดง โดยที่เราเก็บข้อมูลมา2ฟีเจอร์ ฟีเจอร์ที่ 1 เราจะเอามาพลอตในแกน x ฟีเจอร์ที่ 2 เรามาพลอตในแกน y เราก็จะได้ข้อมูลในกราฟด้านขวามือ แล้วถ้าเกิดมีจุดใหม่ๆล่ะ เราจะ classify ได้ยังไงว่าอันนี้มันเป็นคลาสสีน้ำเงินหรือคลาสสีแดง วิธีหนึ่งที่ทำได้คือหาเส้นแบ่งที่เป็นเส้นตรงก็ได้ ในที่นี้ก็จะเห็นว่าเส้นตรงที่ x เท่ากับ0เนี่ย ก็ดูจะเป็นอะไรที่ make sense โดยที่อะไรที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเส้นตรง x เท่ากับ0เนี่ย จะเรียกว่าเป็นคลาส1หรือคลาสสีน้ำเงิน โดยที่ condition ก็คือเป็น x น้อยกว่า0นั่นแหละ ถ้าฟีเจอร์1น้อยกว่า0ตอบว่าเป็นคลาสที่1ถ้าฟีเจอร์ที่1มากกว่า0ก็ตอบว่าเป็นคลาสที่2อย่างนี้ก็แสดงว่า เราไม่ต้องสนใจฟีเจอร์ที่2เลยก็ได้ แปลว่าเราพลอตใน1มิติก็ได้ โยนข้อมูลฟีเจอร์ที่2ทิ้งไปเลย เก็บเฉพาะฟีเจอร์ที่1แล้วก็ใช้เส้นตรงเส้นเดิมคือ x เท่ากับ0มาสร้าง condition ในการแบ่งเป็นแต่ละคลาส เรามาลองดูโจทย์ข้อต่อมา ข้อมูลเนี่ยมันคล้ายๆเดิมเลย แต่มัน เปลี่ยนตำแหน่งนิดหน่อย สมมุติว่า เราอยากจะเปลี่ยนแปลงข้อมูลตรงนี้เพื่อให้มันง่ายขึ้น สิ่งหนึ่งที่เราทำได้คืออาจจะลองเลื่อนข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ลงล่าง2 unit หรือ2หน่วย แล้วก็ไปทางซ้าย2หน่วย ผมลองเอามาเขียนใหม่ อันนี้เป็นข้อมูลตั้งต้น แล้วก็ข้อมูลที่เราเลื่อนมา ก็จะเห็นว่า เราไม่ต้องสนใจแกน y เลยก็ได้ เราก็โยนแกน y ทิ้งไป แล้วก็ใช้เงื่อนไขเหมือนเดิมที่เราเคยใช้มาตลอด ก็คือถ้า x น้อยกว่า 0 ตอบว่าเป็นคลาสสีน้ำเงิน ถ้า x มากกว่า 0 ตอบว่าเป็นคลาสสีแดง เรามาลองดูโจทย์ข้อใหม่กัน ข้อมูลมัน เอียงๆแบบนี้ สมมุติว่าผมอยากใช้เส้นตรง ในการแบ่ง2คลาสนี้ออกจากกัน เส้นตรงหนึ่งที่ผมว่ามัน make sense ก็คือเส้นตรงหน้าตาแบบนี้ครับ สมการมันคือ y เท่ากับลบ x หรือว่าถ้าเราย้ายฝั่งมันก็เป็น x บวก y เท่ากับ0ผมจะตอบว่าเป็นคลาสสีน้ำเงิน ถ้าเกิดผมเอาฟีเจอร์1มาบวกกับฟีเจอร์ที่2แล้วมันน้อยกว่า0ตอบว่าเป็นคลาสสีแดง ถ้าเกิดฟีเจอร์ที่1บวกฟีเจอร์ที่2มันมากกว่า0 ผมสามารถมองโจทย์ข้อนี้ในอีกแบบหนึ่งก็ได้ สมมติว่าผมหมุนข้อมูล 45 องศาตามเข็มนาฬิกา หลังจากหมุนเสร็จปุ๊บ ผมก็โยนข้อมูลในแกน y ทิ้งไปเลย ผมก็จะได้ของหน้าตาแบบนี้ ในที่นี้ผมก็จะดูว่าฟีเจอร์ที่จะหลงเหลืออยู่เนี่ย มันน้อยกว่า0หรือมันมากกว่า0ถ้าน้อยกว่า0ก็ตอบว่าเป็นคลาสสีน้ำเงิน ถ้ามากกว่า0ตอบว่าเป็นคลาสสีแดง แล้วในเคสด้านซ้ายมือกับด้านขวามือเนี่ย มันมีความแตกต่างกันยังไง อย่างแรกก็คือว่าในด้านซ้ายมือเราต้องเก็บฟีเจอร์ของทุกๆจุดเอาไว้ทั้ง2อัน ทั้งฟีเจอร์1และฟีเจอร์2ในส่วนของด้านขวามือเนี่ย หลังจากที่ผมหมุนข้อมูลและผมก็จะเก็บตัวเลขแค่1ตัวต่อ sample หนึ่ง ต่อมาถ้าเกิดผมต้องการจะคำนวณว่ามันเป็นคลาสสีน้ำเงินหรือคลาสสีแดง ในเคสด้านซ้ายมือ ผมจะต้องเอาทั้ง2ฟีเจอร์มาบวกกัน แล้วก็เช็คดูว่ามันน้อยกว่า0หรือว่ามากกว่า0ในขณะที่ด้านขวามือผมไม่ต้องทำการบวกอะไรทั้งสิ้น ผมแค่เช็คเลยว่าน้อยกว่า0หรือมากกว่า0ในโจทย์ข้อเดียวกันเนี่ย จริงๆแล้วผมเอาฟีเจอร์2โยนทิ้งไปเลยได้ไหม ผมก็บอกว่าดูแค่ฟีเจอร์1พอว่าน้อยกว่า0หรือมากกว่า0ผมก็อยากจะทิ้งเป็นคำถามเอาไว้ว่า การทำแบบนี้เนี่ย มัน make sense หรือเปล่า ทีนี้เราจะมาลองดูตัวอย่างอันหนึ่ง อย่างเมื่อกี้เราเห็นว่าเราจะหมุนข้อมูล จริงๆแล้วการหมุนข้อมูลไปด้านหนึ่ง มันก็ไม่แตกต่างอะไรกับการที่เราหมุนแกนโดยที่ไม่หมุนข้อมูล ผมลองเอาข้อมูลตั้งต้นมา หมุนตามเข็มนาฬิกา 45 องศา ผมก็จะได้ข้อมูลแบบนี้ ส่วนทางด้านขวามือผมจะหมุนแกนแทนโดยที่ไม่หมุนข้อมูล โดยที่หมุนแกนไป 45 องศา ทวนเข็มนาฬิกา ผมก็ได้แบบนี้ ผมเปลี่ยนสีตัวแกนมานิดนึงเพื่อให้มันมีความแตกต่าง ระหว่างเคสด้านซ้ายมือกับด้านขวามือ แล้วผมลองเอียงคอ 45 องศาดู ก็จะพบว่าจริงๆแล้วถ้าผมเอียงคอดูข้อมูลเนี่ย ด้านซ้ายมือกับด้านขวามือมันเหมือนกันเลย